เจริญสุขเจริญธรรมวันนี้วันสุดท้ายวันพระสุดท้ายของปี <laughs> อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจ๋อ พ่อมาหาวันนี้ กินป่ะ มันเย็นนิดนึงเออดูหยิบดูเอ้ยยังไง <laughs> ต้องมีการแบบยิ้มให้นิดนึงคุณโยม เอ้ย ยังไงหนาวป่ะตอนนี้ลมอากาศนะลมแรงคุณโยม นะช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าหนาวอีกรอบหนึ่งระลอกหนึ่งนะ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดจนถึงสิ้นปีนี้นะกรมอุตุบอกว่าจะหนาวจ๋อเอาเสื้อใส่เปล่า ฮะ เอาองศาใส่ไหม <laughs> แต่วันนี้ก็เลยเอา องุ่นมาให้แต่องุ่นมันแช่ตู้เย็นคุณโยมก็เย็นไปด้วยนะจ๋อก็เลยกินลำบากไปนิดนึง ไหน ไหนว่ากัดลูกเนนเหรอฮะจ๋อไปกัดลูกเนนทำไมลูก อืม ธรรมดาคุณโยมนะโอ้ยขี้แตกคุณโยม จะกินอะไรมาฮะ ไอ้แม็กเอาอะไรให้กิน หลวงตาเอาอะไรให้กินขี้แตก แต่ก็ประมาณนี้คุณโยมนะบางทีก็ด้วยความที่เขากินผลไม้นะเขาจะทำให้ย่อยง่ายก็มีถ่ายบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องปกตินะคุณโยมนะเพราะฉะนั้น don't worry คุณโยม มาหาท่านประธานจ๋อ <laughs> วันนี้กลับมาสระบุรีนะคุณโยมนะวันนี้วันพระสุดท้ายของปีหกเจ็ดแล้วก็มีงานบวชที่วัดก็จึงได้มา แล้วก็เลยได้มาเล่นกับจ๋อ ก่อนที่จะ ลงศาลา นะญาติโยมก็จะมาทำบุญที่วัดในช่วงวันพระคุณโยม ขออภัยเมื่อเช้านะลุกไลฟ์สดไม่ไหว นะมาถึงก็ตีสองกว่าแล้วนะกว่าจะจำวัดก็ประมาณเกือบตีสามคุณโยม ตื่นมานะก็ตีห้าครึ่ง ก็ฉันก็ปรุงกาแฟอ่ะงั้นก็งดไลฟ์สดสักอีกสักวันหนึ่งด้วยความที่ เหนื่อยล้าจากการเดินทางคุณโยมนะ มาช่วยงานเจ้าวัดวัดดงบัง เนี่ย เป็นไงฮะ ไหนลูก หืม จ๋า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  โอ้ยตรงนี้เป็นแผลคุณโยมเนี่ยเป็นแผลเนี่ย มันมันเหมือนกับว่าคันคันแล้วไปเกาแล้วก็เอา เอาขนออกหมดเลยไปเอาขนออกทำไมลูกอืมเจ้าดื้อเจ้าดื้อเจ้าอ้วนเจ้าอ้วน เจ้าอ้วนเอ้ย นะ เจ้าอ้วนของเราเฮ้ย <laughs> จ๋าจ๋า คัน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 เอ้ย เอฟ ซี ไม่มีใครมาเกาให้จ๋อเว้ย อืมไม่มีใครมาเกาให้จ๋อวะ อืม <laughs> อืม อะไรวะ เดี๋ยวพ่อไปลงศาลานะลูกนะ เพราะฉะนั้นจ๋อก็เป็นเด็กดีเดี๋ยวมาเล่นด้วยใหม่ นะก็เจริญพรวันนี้วันพระสุดท้าย นะจะปีใหม่แล้วนะญาติโยมนะมาเที่ยวหาจ๋อบ้างนะนะจ๋อเนาะ อ่าก็คริสต์มาสเพิ่งผ่านไปนะก็จะเข้าสู่เทศกาล Happy New Year ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะวันนี้จ๋อกินองุ่นแซ่บๆยามเช้านะ โอ้ยคัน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 ดูดูบิดดูบิดตัวนะดานะคุณโยมนะนะเขาอยู่ตรงนี้อ้าวไปไหนละอย่าบอกนะจะเดินมาให้เกา <laughs> อย่าบอกนะว่าเดินมาให้เกาเออนะถ้าไม่ลงตรงนี้ก็จะไปลงตรงตรงเสือนู่นคุณโยมตรงผืนที่จะให้ ให้ ลงตรงนี้คนเดียว <laughs> เอ้ย โอ้ย เจ้าลิงอ้วน ลิงอ้วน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 ใครอยู่เกาได้เอ้ยลิงอ้วนกูนี่ ลิงอ้วนมา นอนให้เกาคนโยม นอนให้เกาให้ แต่เช้าเลย อืม อ่ะหงายท้องแล้วหงายท้องโอ้โค้งละโค้งละเอาเอา เอา คันคันใหญ่เลย เฮ้ยจ๋อจ๋อ ใครจะไปเกาให้หมดได้เดี๋ยวว่างๆลูกเดี๋ยวว่างๆนะพ่อมาเกาให้ เราจะมาเล่นกระจ๋อเนาะ <laughs> ไปก่อนลูก เอ้ยคัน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  เดี๋ยวพ่อลงศาลาเสร็จเดี๋ยวพ่อมาเล่นด้วยนะโอเคบ๊ายบาย อ่ะไปก่อนนะลูกนะ โอ้ยคันคันคันเออคันซ้ายคันขวาเลยเอา